ฝนตกสวยมากเลย ค่ะ วัดถ้ำผาไซนะคะ ก็ฝนตกนะคะ ตกมาแล้วก็เย็นชื่นฉ่ำนะคะ วิวสวยๆนะคะ
โดนช่วงฝนตกดีเลย
ใช่ค่ะ
สวยงามมากค่ะ
เออ พอดีมาตอนนั้นนะคะ อ่ามี เอฟ ซี เม้นมาว่าเห็นตัวเลขนะคะ ตรงพื้นนะคะ ตรงพื้นไหนเนาะที่มีสีเขียวๆขาวๆบอก
แต่ก็
ตรงนี้หรือเปล่าเนาะ
แอดไม่เคย
นี่ตรงนี้นะคะ
มาโดน
ท่านผู้ชม เนี่ย
เพิ่งเห็นนะคะ
แอดจำได้นะคะว่า เอฟ ซี เม้นมาว่าให้แอดมินมาส่งนะคะ ว่าเห็นตัวเลขตรงนี้นะคะ สามศูนย์ แอดไม่ได้มาถ่ายนะคะ งวดที่ผ่านมาก็ออกจริงๆนะคะ สามศูนย์
มหาโชค
สี่สองศูนย์สอง บอก
วัดถ้ำผาไซ
อันนี้เขาเขาเขียนนะนะคะ เผอิญอาจจะให้โชคลาภกับ เอฟ ซี ที่มองเห็นนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับทีมงานนะคะ ของเรานะคะ อินดี้ channel นะคะ ค่ะ <laughs> ต่างคนต่างก็ทำงาน
มีแล้ว
อะไรนะคะ
มีแล้วปู่ปู่ฤาษีให้แล้ว
มีแล้ว อ๋อ ให้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ตัวไหนเนาะ เดี๋ยว เอามองไม่ชัดเลย
เห็นไหมคะฝั่งนี้ดีกว่าให้เห็นน้ำตกด้วย
เออ ย้อนแสงเนาะ ย้อนแสงมองไม่เห็น
เห็นน้ำตกไหมคะ
นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องส่องใกล้ๆเนาะ เพราะว่าปากกา ไม่ใช่ปากกาเมจิกเนาะ
ค่ะ
โอ้ สามสองเจ็ด แล้วก็สามสาม อืม อ่ะ แคปเลยนะคะ ท่านผู้ชม แคปไว้นะคะ เลขปู่ฤาษีนะคะเขียนแล้วก็โยนให้เนาะ
ใช่ค่ะ เขียนโยนให้เลย
ค่ะ เอางวดที่
ฝันนะคะ
ฝันว่ายังไงนะ ปู่บอกว่าฝันว่ายังไงนะ
ฝันว่าทำความสะอาดถ้ำค่ะฝันว่าทำความสะอาดถ้ำกว้างข้างหน้านะข้างหน้าโซนข้างหน้าสามสิบสามเมตร
สาม
ส่วนลึกแนวลึกไปยี่สิบเจ็ดเมตรนะคะ
อืม
อ่าแต่สามหลายตัวปู่ท่านก็เขียนให้จับให้เลยสามสองเจ็ดนะคะแล้วก็กว้างสามสิบสามนะคะ
ก็เลยจับให้เลยเนาะ จับให้ ค่ะ
แคปไว้นะคะแคปไว้
แคปไว้เลยนะคะ
วันนี้มาโดนฝนตกพอดีสวยงามมากค่ะใช่ค่ะ
ก็มากับฝน ค่ะสวยมากเลยเนาะ อินดี้เนาะ
สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ทีมงานของเรานะคะ ข้างบนก็สวยสวยนะคะ
สวย
ค่ะ ฝนดินมาอีกแล้ว นะคะ เอ็นดี้เคยเดินไปไหมข้างในนู่นน่ะ
ข้างบนเคยค่ะ
ไม่เดินตามทางน่ะเคยไป
ใช่เดินตามมันสามารถขึ้นไปข้างบนได้สมัยสมัยก่อนก็เคยเดินไปนะคะ
ใช่ อ่า
หลายหลายรอบอยู่
แอดมินก็เคยเดินเหมือนกัน
ใช่แต่แต่ขึ้นฝั่งพญานาคง่ายกว่า
ตอนนั้น ครั้งหนึ่ง เนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนตอนขึ้นขึ้นฝั่งพญานาคแล้วก็ลงลงฝั่งนี้
ใช่ค่ะตอนลงฝั่งฝั่งป่าข้างหลัง
ใช่แต่ก็ได้เดินเที่ยวชมป่า
เดินชม ชมป่าไปด้วยค่ะ
ค่ะ สวยงามนะคะแต่นี้ไม่ค่อยได้เดินนานแล้วเดินตั้งแต่สองปีที่แล้วนู่น
ใช
ค่ะ
่
เดินระวังระวังนะคะเดี๋ยวลื่นล้มนะคะวัดถ้ำผาไซก็คือพุทธอุทยานถ้ำผาไซประมาณนี้นะคะนี่เป็นธรรมชาติที่สวยจริงๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะหาดูยากหาชมยากเลยนะคะเนี่ยต้นไม้ใบหญ้านะคะก็ขึ้นอยู่ข้างบนนั้นก็จะเป็นลานหินนะคะเป็นลานหินหมดเลยแล้วก็มีต้นไม้น้อยใหญ่ทั้งใหญ่และก็เล็กนะคะอยู่ข้างบนนะคะกว้างมากๆเลยนะคะหินเนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะไม่มีใครสร้างนะคะก็เกิดขึ้นมาเองนะคะเกิดมาก็เห็นนะคะข้างในก็จะมีถ้ำด้วยนะคะแต่ว่าเอดมินไม่กล้าไปเป็นป่าเนาะเป็นป่านะคะไม่กล้าเดินไปก็ให้ชมบริเวณนี้นะคะโอ้หมากอะไรเนาะไปเนาะเดี๋ยวแอดมินพาท่านผู้ชมไปดูหมากอะไรนะคะดำๆกินได้ปะเนาะนะคะหาแนวทางให้กับท่านผู้ชมแล้วก็พาชมธรรมชาติเนาะค่ะเนาะโอ้โหหมากอะไรเนี่ยโอ้แข็งจังเลยนะคะแข็งโป๊กเลยไม่รู้จักนะคะเนี่ยต้นอะไรเนาะไปเนาะหมากอะไรเนาะสงสัยจะกินไม่ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะพระแม่ธรณีนะคะค่ะแนวทางนะคะที่ปู่ฤาษีนะคะก็ได้ให้นะคะสามสองเจ็ดกับสามสามนะคะสามสองเจ็ดกับสามสามเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะค่ะตรงนี้นะคะจะจะมีบันไดนะคะก็จะมีองค์ปู่พญานาคนะคะสองตนนะคะอ่าอยู่อ่าบันไดนะคะขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะก็จะมีลานลานหินนะคะแล้วก็เดินไปข้างในนู้นนะคะก็จะมีปู่ฤาษีนะคะอยู่ข้างบนนู้นนะคะท่านผู้ชมคะ ท่านใดอยากมานะคะ มาก็ อ่า ขึ้นไปบนพลานหินได้นะคะ ขึ้นบันไดนะคะ สวยงามค่ะ ธรรมชาตินะคะ มี เอ่อ ป่าที่เขียวชอุ่มนะคะ เขียวขจีนะคะ บริเวณวัดถ้ำผาไซนะคะ วนอุทยานนะคะ วัดถ้ำผาไซนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยฝนตกนะคะ ทางสุรินทร์นะคะ ทางสุรินทร์ฝนตกค่ะ แอดมินก็มาพร้อมสายฝนนะคะ มาถึงปุ๊บก็ฝนตกเลยนะคะ พายุเข้านะคะ ก็ ฝนอาจจะตกนะคะ หลายวันหน่อยนะคะ เมื่อกี้นะคะ เดินมาขับรถมานี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวจะหาว่า <laughs> เดินมา ขับรถมานะคะ ถนนขาดนะคะ แต่ว่ามาได้อยู่นะคะ เพราะว่ามีชาวบ้านกำลังไปซ่อมอยู่นะคะ ทางที่เข้าวัดถ้ำผาไซนะคะ ก็ เอ่อ ถนนขาดนิดนึงนะคะ แต่ว่าชาวบ้านก็กำลังซ่อมอยู่นะคะ มาได้อยู่ค่ะ รถเก๋งก็มาได้นะคะ เมื่อกี้นะคะ โอ้โหนะคะ ดูสิท่านผู้ชม เนี่ยบริเวณวัดนะคะ ฝนตกทุกวันเลยนะคะ น้ำเซาะนะคะ นี่ น้ำเซาะดินนะคะ ทางที่จะเดินไปห้องน้ำนะคะ ตกทุกวันนะคะ ดูนะคะ ตกประมาณสองวันสองคืนนะคะ สภาพก็เลยเป็นประมาณนี้นะคะ